สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะเราอยู่กับเครื่องทำวาฟเฟิลของยี่ห้อ Fry King วันนี้เรามาแนะนำ3รุ่นนะคะ รุ่นแรกที่จะแนะนำนะคะจะเป็นวาฟเฟิลวงกลมนะคะ รุ่น FRC 17 รุ่นนี้ body ข้างนอกเขาจะเป็นพลาสติก ABS ทนความร้อน ส่วนฝาด้านบนเขาจะมีด้ามจับปิดเปิดสีดำแบบนี้นะคะ เปิดเข้ามาแบบพิมพ์ข้างในถาดข้างในเขาจะเคลือบ non-stick เอาไว้ ความลึกของร่องลึกอยู่ประมาณ 0.5 เซนติเมตร ทั้งฝาด้านบนแล้วก็ฝาด้านล่าง รุ่นนี้ใช้กำลังไฟอยู่ที่ 920 วัตต์ สำหรับ body ด้านหลังก็จะเป็นงานพลาสติก ABS นะคะ รุ่นนี้รับประกันฮีเตอร์ 1 ปีเงื่อนไขเป็นไปตามรับประกันของบริษัทนะคะ สำหรับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของขนาดวาฟเฟิลอยู่ที่ 18 เซนติเมตร จะแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ก่อนใช้งานต้อง warm เครื่องทุกครั้งนะคะ เปิดสวิตช์ไฟสถานะ power จะแจ้งเตือนเป็นสีแดง แล้วก็ต้อง warm เครื่องก่อนใช้งานทุกครั้ง ปรับระดับไปความร้อนสูงสุดไปที่ 7 รอจนกว่าสถานะไฟสีเขียวพร้อมใช้งานขึ้น เราถึงจะสามารถทำขนมได้นะคะ ทำอย่างนี้ทุกครั้ง ขนมจะออกมาสวย ถัดมาค่ะจะเป็นรุ่นวาฟเฟิลไส้ทะลักรุ่น FRC 18 body เขาจะเป็นพลาสติก ABS สีดำแบบเงานะคะ รุ่นนี้สามารถพลิกกลับด้านได้ ระหว่างด้ามจับนี้จะมีตัวล็อก รุ่นนี้ให้กำลังไฟอยู่ที่ 1,200 วัตต์ เรามาดูภายในค่ะ ถาดพิมพ์ขนมด้านในเขาจะเคลือบ non-stick ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ 14 เซนติเมตร ความหนาของขนมหนาถึง 5 เซนติเมตรนะคะ ระหว่างความลึกของร่องวาฟเฟิลอยู่ลึกอยู่ที่ 0.5 ทั้งฝาด้านบนและด้านล่าง ส่วนความหนาของขนมวาฟเฟิลไส้ทะลักจะสูงอยู่ที่ 5 เซนติเมตร เคลือบ non-stick เราจะมาดู body เขาจะมีรายละเอียดแจ้งอยู่ที่ตัวเครื่องด้านล่างนะคะ ก่อนทำขนมทุกครั้งนะคะ แนะนำให้วอร์มเครื่องก่อนใช้งาน สถานะไฟแจ้งเตือนเครื่องติดเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ไฟสีแดงแบบนี้ จากไฟสีแดงขึ้นทั้งสองด้านนะคะ วอร์มเครื่องไว้ 5-10 นาที สำหรับรุ่นสุดท้ายที่จะแนะนำนะคะ เครื่องทำวาฟเฟิลรุ่นนี้จะเป็นวาฟเฟิลสี่เหลี่ยม ครั้งหนึ่งสามารถทำได้ถึง 2 ชิ้น จะเป็นรุ่น FRC 23 ให้กำลังไฟอยู่ที่ 1,000 วัตต์ body ข้างนอกนะ เขาเป็นพลาสติก ABS ทนความร้อน ฝาด้านบนเขาจะมีด้ามจับ เรามาดูภายในกันนะคะ ถาดด้านบน จะเคลือบ non-stick ความลึกของถาดอยู่ที่ 0.5 ทั้งถาดด้านบนแล้วก็ถาดด้านล่าง จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาด 12 คูณ 12 เซนติเมตรนะคะ 1 แผ่น สามารถปรับระดับความร้อนได้ถึง 5 ระดับ อันนี้จะเป็นตัวเครื่องด้านหลังนะคะ จะแจ้งรายละเอียดแจ้งรุ่น ของสินค้ารุ่นนี้ เช่นเดิมค่ะ ก่อนทำวาฟเฟิลทุกครั้งนะคะ ลูกค้าต้องวอร์มเครื่องก่อน ใช้งาน ไฟสถานะแจ้งเตือนว่าเครื่องติดไฟทำงานนะคะ ก็ปรับระดับไปที่สูงสุด ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที สถานะไฟสีเขียวแจ้งเตือนก็สามารถใช้งานได้ หรือบางท่านจะทาเนยในการวอร์มเครื่องครั้งแรกก่อนก็ได้นะคะ เพื่อจะทำให้เคลือบ non-stick นี้ติดทนนาน ฝากไว้ด้วยนะคะ เครื่องทำวาฟเฟิลยี่ห้อ Fry King ทั้ง 3 รุ่น เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆนะจ๊ะ